11 HIGH-LOW Production จะพาไปชมวัวของคอกข้างถนนนะคะ สวัสดีค่ะ คอกข้างถนน <laughs> น้องชื่ออะไรคะ วัวชื่ออะไรคะ น้องหยัง ลำยอง ลำยองนะ ลำยองเป็นลูกของตัวไหนคะ เป็นลูกของตัวไหนคะ ลูกของโอริโอ เป็นวัวพ่อพันธุ์ในฟาร์ม แม่สายไหนคะ แม่เขาสายไหนคะ อ๋อโอเคค่ะ ตัวนี้ลูกผลงานของเจ้าโอริโอนะคะ ซึ่งเป็นวัวพ่อพันธุ์ของ คอกข้างถนน เราให้ชมนะคะ วัวแต่ละตัวก็จะมีความสวยแล้วก็มีจุดเด่นที่แตกต่างกันไปนะคะ อยู่ที่ว่าแม่บล็อกเราเนี่ยจะขาดอะไรเราก็หาพ่อพันธุ์มาเติม หน้าสวยนะเนี่ย ฝากติดตามด้วยจ้าของคอกข้างถนนนะคะ